สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะพาทุกคนมาเที่ยวชมสวนพฤกษศาสตร์นะคะ บนเกาะเล็กๆค่ะ ที่อยู่ Brissago ค่ะ เกาะ Brissago ตั้งอยู่ที่ Brissago Locarno รัฐ Ticino อยู่ห่างจากเมือง Lugano 52 กิโลเมตร ใช้เวลาเดินทาง 43 นาที ช่วงเช้าอากาศค่อนข้างครึ้มค่ะ อุณหภูมิขณะนี้ 24 องศา ตอนนี้นะคะเราก็มาถึงที่ Brissago กันแล้วค่ะ แล้วก็จะเดินลงไปที่ท่าเรือนะคะ จากที่จอดรถเดินลงไปที่ท่าเรือก็น่าจะประมาณ 500 เมตรค่ะ มาซื้อตั๋วกันก่อนนะคะทุกคน ราคาค่าตั๋วอยู่ที่คนละ 30 ฟรังก์ค่ะ ราคานี้นะคะก็จะรวมค่าเข้าชมสวนแล้วค่ะ หลังจากที่ได้ตั๋วมานะคะ เราก็มานั่งรอเรือกันค่ะ เพราะว่าเรือจะออก 11 โมงค่ะ ก็ในขณะที่นั่งรอเรือกันนะคะ ก็มาชมบรรยากาศบางส่วนของเมือง Brissago กันค่ะ ตรงนี้นะคะจะอยู่ด้านหน้าของ Municipio ค่ะ ก็คืออยู่หน้าเทศบาลค่ะ ตรงหน้าเทศบาลนะคะก็จะมีที่จอดรถเยอะนะคะ แต่ว่าที่จอดรถเนี่ยค่อนข้างจะทำให้ผู้มาใช้บริการเนี่ยสับสนนิดหน่อยค่ะ เพราะว่าเรื่องของเวลาในการจอดรถนั่นเองค่ะ เพราะว่าที่นี่เขาให้เวลาค่อนข้างน้อยนะคะ ให้เต็มที่ 2 ชั่วโมง คนที่ลงเรือไปเนี่ยนะคะ เขาอาจจะเวลาไม่พอค่ะ ก็ยังไงสำหรับคนที่มาเที่ยวที่นี่นะคะ ก็ลองสอบถามทางเทศบาลดูก่อนค่ะ เรือมาแล้วค่ะทุกคน เราพร้อมจะออกเดินทางกันแล้วค่ะ เดี๋ยวจะข้ามไปฝั่งเกาะโน้นนะคะ เกาะ Brissago ค่ะ ก็จะใช้เวลาเดินทางน่าจะประมาณ 20 นาทีเท่านั้นนะคะทุกคน ไปขึ้นเรือกัน
Oui, oui, oui. Buondì. Buondì,
เจอเนาะ
Buongiorno signora, prego. Grazie. Prego, prego.
วันนี้มีท่าเรือขึ้นได้2ท่านะคะ คือที่ Brissago แล้วอีกหนึ่งที่ก็คือที่ท่าเรือปอร์โตโรงโคที่นี่มีอยู่2เกาะนะคะทุกคน เกาะใหญ่มีชื่อว่าซานปันคราซิโอ และเกาะเล็กก็มีชื่อว่าซันตาโปลินาเร ซึ่งมีพื้นที่อยู่ทั้งหมดมากกว่า 15 ไร่ค่ะ และเกาะนี้นะคะก็ต้องไปเช้าเย็นกลับเท่านั้นค่ะ ทุกคนตอนนี้เราก็มาถึงเกาะแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็ล
เรือเดี๋ยวเราจะไปเดินรอบเกาะดูนะคะ ว่ารอบๆเกาะมีอะไรให้เรา ดูบ้างค่ะ
จุดไฮไลท์ของเกาะนี้นะคะ ก็คือมีสวน Botanico หรือสวนพฤกษศาสตร์ มีเนื้อที่ 15 ไร่กว่า ในแต่ละปีมีผู้เข้าชมมากกว่า 90,000 คน และที่นี่มีพืชอยู่ทั้งหมด 1,700 ชนิดกันเลยทีเดียวค่ะ ดอกลีลาวดีค่ะ มีทั้งสีขาวกับสีเหลืองแล้วก็สีแดงนะคะ วันนี้มาเจอผู้จัดการของสวนด้วยค่ะ ก็เลยขอถ่ายรูปด้วยซะเลย
คือดอกพุดเหมือนบ้านเราเลยค่ะ ดอกหอมมากๆเลยดู
มุมนี้เป็นสวนกล้วยนะคะ แต่ว่าปลีกล้วยเขาเป็นสีแปลกๆค่ะ ไม่เคยเห็นแบบนี้
นี่นะคะทุกคนนี่ก็คือสวนไผ่ของเขานะคะที่อยู่ในเกาะ Brissago นี่นะคะลำเนี่ยจะใหญ่มากเลยค่ะ แล้วก็ ลำต้นนี่สูงอวบแล้วก็อุดมสมบูรณ์มากๆเลยค่ะ ที่นี่นะคะเป็นเกาะเล็กๆ แต่ว่ามีพืชพันธุ์มีต้นไม้ให้เราดูแบบหลากหลายชนิดมากๆเลยค่ะ
วันนี้แดดร้อนมากๆนะคะทุกคน อุณหภูมิตอนนี้อยู่ที่ประมาณ 33 องศาค่ะ
โอ้ทุกคนมาดู ไม่รู้ต้นอะไรนะคะ หรือว่ามันเป็นรากไม้หรือว่ามันเป็นอะไรมันแปลกๆค่ะ เขาเอาไอ้ เชือกนะคะมากั้นไว้ค่ะ เนี่ย ดูมันเป็นรากไม้หรือมันเป็นอะไรนะคะ เห็นไหมคะมันจะขึ้น แบบเต็มไปหมดค่ะ ดู นี่ เราไม่รู้นะคะว่ามันคืออะไร นี่ค่ะ
ถามผู้จัดการสวนดูแล้วนะคะ เขาบอกว่ารากไม้ที่โผล่ขึ้นมานี้คือโผล่เพื่อ ที่จะมารับออกซิเจนค่ะ
โอ้เยอะเลยค่ะ มีลูกด้วยออกลูกแบบนี้ค่ะ เนี่ยผลของมันก็เป็น เล็กๆนะคะ เหมือนมะกรูดอะ ดู อันนี้ด้วยนี่ นี่ค่ะ ผลของเขาต้นเขาใหญ่มากเลยนะคะ อันนี้คืออะไรจระเข้เหรอคะ เนี่ย จระเข้หรือเปล่าเนี่ย ขึ้นมานอนเกย รากไม้อยู่ อันนี้คืออะไรของเขาคะทุกคน ไม่รู้เหมือนกันนะคะว่ามันคืออะไร น่าจะเป็นบ้านบนต้นไม้ค่ะ โอ้ดู ต้นไม้ชนิดนี้นะคะ ออกดอกแปลกมากเลย ไม่รู้ดอกหรือใบ นี่ค่ะ ออกดอกออกผลแปลกมากๆ อันนี้ชื่อต้นอะไรนะ บางเสีย เซตลาตะ ชื่อของเขานะคะ บางเสียเซตลาตะ โอ้ นี่ค่ะ เป็นต้นไม้แปลกๆนะคะ อันนี้น่าจะเป็นเม็ดเขาเนี่ย นี่ อันนี้ดอกเพิ่งออกหรือเปล่า นี่ ดอกแปลกๆมากเลย ข้างบนน่ะมีลูกด้วย ไปดูอย่างอื่นกันต่อ เกาะนี้ก็เป็นเกาะที่ไม่ใหญ่นะคะ เดินได้รอบๆใช้เวลาเดินแป๊บเดียวก็ เที่ยวได้ทั่วเกาะค่ะ นี่รอบๆเกาะเขาไม่มีทางเดิน ก็ทำทางเดินให้เดินชมสวน ชมทะเลไปด้วย อันนี้น่าจะเป็นต้นหวายหรือเปล่าคะทุกคนดู อันนี้เขาเอาไปทำตะกร้า เนาะ เนี่ยลุงเขาบอกว่าไปทำตะกร้า ใช่ต้นหวายไหม ชื่อมันอยู่ไหนอะ เนี่ย ไม่รู้ว่าต้นอะไรนะเดี๋ยวอันนี้ใช่ชื่อเขาหรือเปล่า เนี่ยค่ะไม่รู้ใช่ชื่อของเจ้าต้นนี้ไหม นี่ค่ะทุกคนนี่ก็เป็นอีก หนึ่งต้นไม้ที่แบบดอกเขาแปลกๆนะคะ อันนี้เขา ออกดอกนานแล้วค่ะ ดอกแปลกๆดีเหมือนดอกอาร์ติโชก ดอกคาจอฟฟี่นะคะแต่ว่าไม่ใช่ค่ะ อันนี้ก็เหมือนกันค่ะ เป็นดอกไม้หลายๆอย่างเลยค่ะไม่รู้ว่าเป็นดอกไม้หรือเป็นอะไรนะ นี่ค่ะ ดอกเขา แปลกๆเนี่ย ต้นอะไรเนี่ยมันชื่ออะไร โปรเตีย อะไรอ่ะ อ่านยากด้วยนะทุกคน
บริเวณรอบๆสระน้ำนะคะ เขาก็มีการปลูกพืชสมุนไพรของทางเอเชียไว้ด้วยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นต้นชะพลูหรือพวกขมิ้น หรือข่าตะไคร้พวกนี้ค่ะ
เขาก็มีนะคะทุกคนนี่ มาเจอต้นมะกรูดค่ะ แอบจักใบสะโพกค่ะ
เห็นมันเป็นโพรงนะคะทุกคนก็เลยเดินเข้ามาดู แล้วก็เห็นควันด้วยค่ะ ก็จะเข้าไปดูให้สุดเลยนะคะทุกคน ตามมานะคะ รู้สึกสลัวสลัวเหมือนในหนังผีเลยค่ะ โอ้โอะ จ๊ะเอ๋ทะเลค่ะ
ค่ะทุกคน แบตจะหมดแล้วนะคะทุกคน ไม่รู้จะพาดูได้ทั่วหรือเปล่า เพราะว่าเอาแบตเตอรี่มาแล้วลืมสายชาร์จค่ะ โอ้ ทั้งหมดแล้วก็คือหมดเลยนะคะทุกคน วันนี้คงพาทุกคนมาเที่ยวเกาะที่สวิตเซอร์แลนด์ได้เท่านี้นะคะทุกคน ที่เกาะ Brissago ค่ะ แบตจะหมดแล้วค่ะ งั้นก็ลากันตรงนี้เลยนะคะทุกคน แล้วพบกันใหม่นะคะสำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ